เคยเป็นกันไหมคะ ที่แบบว่า อยู่กับแฟนคนไหนก็เลิก อยู่กันไม่นานก็เลิก ดีก็เลิก ไม่ดีก็เลิก แต่ละปีต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ต้องมีคู่ชีวิตมากมาย วันนี้ตุ๊ตู่มีข้อแนะนำดีๆมาบอกค่ะ นั่นก็คือเป็นเพราะว่าเรามีคนรักเก่าจากชาติที่แล้ว เหมือนผูกกรรมกับเราไว้ อันนี้ตุ๊ตู่ก็ได้รู้มาจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาทำแล้วก็ได้ผล ก็เลยอยากจะแนะนำพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ ชาติที่แล้วเนี่ย เหมือนประมาณว่าเราเคยอยู่กับคู่ของเรานั่นแหละ และได้พลาดจากกันและตายจากกันมา พอจากกันมาปุ๊บ พอเกิดชาตินี้เหมือนเราเคยสัญญากันไว้ แต่ในเคสบางคู่นะคะ แต่บางคู่ก็อาจจะจากกันมานะจากกันมาด้วยดี แต่บางคู่ก็มีการผูกสัญญากันไว้ ก็เลยกลายเป็นว่าชาตินี้เราเกิดมา เหมือนเขาจะห่วงเรา เหมือนเขาจะห่วง ไม่ให้ใครอยู่กับเรา ไม่ให้เรามีใคร นั่นก็คือวิธีการตัดกรรมผูกขาดจากกันนะคะ ข้อเคล็ดข้อแก้ก็ง่ายๆเลยค่ะ ง่ายมาก ง่ายมากจริงๆ นั่นก็คือ ให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่มีเรื่องนี้อยู่ ให้ไปกลางแจ้งค่ะ ไปกลางแจ้ง ธูป16ดอก 16ดอกเหมือนเราใช้ทำพิธีกรรมทั่วไปเลยค่ะ จุดธูป16ดอก แล้วก็น้ำสะอาด1แก้ว อย่าให้ดินให้อะไรฝุ่นลงเด็ดขาดนะคะ เพราะเราจะต้องได้กินน้ำตรงนี้นะ พอเราไปกลางแจ้งเสร็จ ให้เราตั้งนะโม3จบ และก็จุดธูปพนมมือไหว้ พอนะโม3จบเสร็จ ให้พูดว่า ข้าพเจ้า นู่นนี่นั่น บอกชื่อตัวเอง บอกอายุตัวเอง แล้วก็ให้พูดต่อไปว่า หากมีกรรมต่อชาติปางก่อน ไม่ว่าจะเป็นฉันผัวเมียภรรยา ไม่ว่าชาติที่แล้วหรือชาติไหนๆ ขอจงอย่าได้ผูกเวร ผูกกรรมกันและกัน จงปลดปล่อยข้าพเจ้าเป็นอิสระ จงปล่อยให้ข้าพเจ้าได้เจอคนที่เป็นคู่ครองของข้าพเจ้าในชาตินี้ด้วยเถิด พูดจบแค่นี้นะคะ พูดจบ ให้จุดกำธูปค่ะ ให้กำธูปที่ว่า 16 ดอก กำตรงดอกมันนะคะ กลับหัว จิ้มลงไปในดิน กลับหัวนะคะ ไม่ใช่ว่าเสียบนะคะ ไม่ใช่ว่าเสียบเหมือนไหว้พระไหว้อะไรทั่วไป ให้กำธูป กับ ชี้ ทิ่มลงไปในดิน แล้วเราก็ กินน้ำ แก้วนั้นกินให้หมด ไม่ใช่ว่ากินแล้วก็เอาออกมานะคะ กินให้หมดรวดเดียวในแก้วนั้น และเราก็จะไม่มีเวรมีกรรมแล้วหลังจากนั้นจะได้พบเจอเนื้อคู่ค่ะ ใครไม่เชื่อลองทำตาม อันนี้ตุ๊ตู่ก็ ลองทำแล้ว แต่ไม่รู้ว่าคนนี้จะอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนนะ แต่ตุ๊ตู่ก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้น รู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับใครเนี่ย ไม่เกิน2 ปีค่ะ ไม่เกิน2 ปี เลิก แต่คนนี้ก็ถือว่า โอเคนะ รู้สึกว่าเท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็โอเค อยู่กันมาได้5 ปี ก็คือทำลายสถิติที่ผ่านมาอยู่ ลองทำดูนะคะ อย่าลืมนะ ธูป กำลังควันๆน่ะ ให้เราจับ แล้วก็ทิ่มลงในดิน ไม่ต้องสนใจนะคะว่าธูปจะดับหรือไม่ดับ นั่นก็คือเป็นการตัดกรรมของเราค่ะ ตัดกับคนรักเก่าของเรา ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถ้ามีเคล็ดลับอะไรดีๆบอกอีกเดี๋ยวตุ๊ตู่จะลงให้ฟังนะ